Buriram Santisuk song is meant to build awareness, consciousness, and instrument for mental anchor of Buriram people. It reminds them that they are members of the same family, consanguinity, and descendants of King Rama I. Buriram people show their loyalty to His Majesty the King พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 The Great, who has the grace to the people of Thailand. The song is one of the policies to move BCM model, which has the ultimate goal to make Buriram peaceful based on the sufficiency economy for the members of Buriram family, consanguinity and descendants of King Rama I. This is one of the policies of Buriram Governor, Mr. Seli Sihatrai and Mrs. Suvimon Sihatai, Ministry of Buriram Red Cross. Give them a big applause, please. ดิฉันสุภาพิษคนขยันนะคะ จากโรงเรียนบ้านเสม็ดโคตาล ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ เพลงบุรีรัมย์สันติสุขนะคะ เป็นสื่อในการสร้างความตระหนัก สร้างจิตสำนึก เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ได้เกิดความสามัคคี และระลึกอยู่เสมอว่า คนบุรีรัมย์ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน ลูกหลานรัชกาลที่ 1 ได้แสดงถึงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย และเป็นนโยบายขับเคลื่อน BCM โมเดลเป้าหมายสูงสุด บุรีรัมย์สันติสุข บนความพอเพียง เพื่อลูกหลานชาวบุรีรัมย์ ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน ลูกหลานรัชกาลที่ 1 ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านเสรี ศรีหไตร และคุณสุวิมล ศรีหไตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ รับชมรับฟังเพลงบุรีรัมย์สันติสุขณบัดนี้ค่ะ
เมืองแปะรุ่งเรืองมานมนานในปัจจุบันคือเมืองบุรีรัมย์ ความหมายเรื่องพระเรืองล้ำเมืองแห่งความอบอุ่นและรื่นรม จารีตประเพณีเราทุกเผ่าพันธุ์สร้างสรรค์สังคม ความสมานฉันท์ปรองดองนิยมสังคมที่ยิ่งใหญ่ ลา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  ลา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  ลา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  คนบุรีรัมย์ครอบครัวเดียวกัน ใจเลือดเดียวกันลูกหลานรัชกาลที่หนึ่ง บารมีพระองค์เป็นที่พึ่งเมืองแห่งความปรองดองของชาวไทย บุรีรัมย์รุ่งเรืองรุ่งเรืองรื่นรมสังคมปลอดภัย ข้าราชการสมัครสมานรวมใจประชาชน ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ปองดองของเมืองบุรีรัมย์ด้วยวัฒนธรรมงดงามคติชน ยิ่งใหญ่วลีที่กล่าวขานสมานฉันท์ทุกหมู่บ้านตำบล มีน้ำใจไมตรีรักสามัคคีมีความสุขล้น คืนความสุขแก่คนในชาติอย่างยั่งยืนบุรีรัมย์สันติสุข ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  คนบุรีรัมย์ครอบครัวเดียวกัน ใจเลือดเดียวกันลูกหลานรัชกาลที่หนึ่ง บารมีพระองค์เป็นที่พึ่งเมืองแห่งความปรองดองของชาวไทย บุรีรัมย์รุ่งเรืองร่มรื่นรื่นรมสังคมปลอดภัย ข้าราชการสมัครสมานรวมใจประชาชน ลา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  ลาลา ลาลา ลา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  ปองดองของเมืองบุรีรัมย์ด้วยวัฒนธรรมงดงามคติชน ยิ่งใหญ่วลีที่กล่าวขานสมานฉันท์ทุกหมู่บ้านตำบล มีน้ำใจไมตรีรักสามัคคีมีความสุขล้น คืนความสุขแก่คนในชาติอย่างยั่งยืนบุรีรัมย์สันติสุข ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือ